สวัสดีครับ大家好วันนี้เราก็มาเรียนอักษรจีนครับ今天我们来学一个汉字อักษรตัวนี้คือนี่ครับคือคำว่า จั่ว จั่วแปลว่านั่งครับ จั่วแปลว่านั่งนะครับทีนี้เรามาดูว่าลำดับขีดเขียนไงนะครับ 一二一二三一二三四一二三四五一二三四五六六แล้วก็ขีดนี้ครับชีอ่าจั่วแปลว่านั่งครับเรามาดูตัวอย่างประโยคนะครับ คำว่าจั่วเนี่ยครับเป็นรูปคนสองคน นั่งอยู่บนดินเห็นไหมครับอักษรคำว่าดินนะครับทีนี้เราจะอธิบายความหมายเราจะ ประโยคนี้คือคำว่าเหลี่ยง เหลี่ยงเหยินเหลี่ยงนี่ก็คือสองคนเหลี่ยงว่าสองนะครับเหลี่ยงเหยินสองคน จั่วแปลว่านั่งครับเหลี่ยงเหยินจั่วใจ ใจแปลว่าอยู่ที่ครับ นั่งอยู่บนที่ไหนครับนั่งอยู่ที่ ถูถูก็คือดินครับ ช่าง บนนะครับ两人坐在土上สองคนนั่งอยู่บนดินอ่าดูพีเขียนไงนะครับ两人สองคน จั่วนั่ง ใจ อยู่ที่ ถูพื้นดินครับดิน 上两人坐在土上สองคนนั่งอยู่บน พื้นดินครับโอเค อ่ามาลองดูประโยคนี้ครับ ประโยคนี้นะครับคือ 咱们咱们คือพวกเราครับรวมทั้งคนพูดด้วยต้องกระทำสิ่งนั้นนะครับ咱们坐นั่งครับ坐下นั่งลงครับเสียปะลง坐下นั่งลง咱们坐下谈吧咱们พวกเรานะครับรวมทั้งคนพูดจะต้องทำอะไรครับ坐下นั่งลงไม่มีคนพูดก็นั่ง คนที่อยู่ข้างข้างคนพูดก็ต้องนั่งลง坐下谈吧谈吧พูดคุยครับพูดคุยกันเถอะอ่าดูพินนะครับ咱们ว่าอะไรครับ 坐下แปลว่า ฐานแปลว่าป่ะอ่ะ咱们坐下谈吧พวกเรานั่งลงพูดคุยกันนะครับเถอะ ทีนี้หลังจากเรียนเสร็จแล้วครับเราลองตอบความหมายนะครับว่าตอบได้หรือเปล่าครับเป็นการทบทวนความรู้นะครับข้อหนึ่งนะครับ第一题两人坐两两人坐在土上两人坐在土上ข้อสองครับ。